สวัสดีครับ มาพบกับงมซาว งมซาว อันนี้ก็ตื่นมาทำภารกิจเหมือนเดิมครับ กิจวัตรประจำวันของเรา ดูแลลูกเจี๊ยบ ดูแลไก่น้อย ขณะนี้ก็เวลา 5 นาฬิกา 40 กว่านาทีนี่แหละ 5 นาฬิกาแดดก็ออกแล้ว เกลือไก่เสร็จแล้วก็ว่าจะไปนอนอีกสัก 10 นาที ตอนนี้ก็นึ่งข้าวมาเขา นึ่งข้าวไว้ ค้างหม้อข้าวไว้ ออกมาเกลือไก่ซะก่อน ค่อยกินอย่าตอดกัน เอ้า รู้สึกว่าตัวสินักเลงขึ้นแล้วเด้ตัวนี้นะ ขาขี้ทูดเอ้ย เกล็ดก็บ่มี มันผ่าตัดแต่ว่า <laughs> โอ้ แตกสวดๆ อยู่พุ้น ยังคือจังคือเลี้ยงไก่เนี่ยนะ ไปไล่มันหยังนั่นน่ะ นักเลงแฮงเด้นั่น สู้เบิด ไก่เฒ่าไก่ใหญ่บ่ได้สนใจ เหมือนไส้ง่อนนี่นั่น แต่น้อยๆ เขาตอด เอาจับตอดหนังคอเลื่อน <laughs> หนังคอหลุด <laughs> ก็เลยเป็น คืออันนั้น บ่มีขนอยู่คอ เหมือนไส้ง่อนนี่ โอ้ย ไปหาซักข้าวก่อน ครูบาไปบิณฑบาตล่ะ 6 โมงเช้า